เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ตัดเอาเด้อสวัสดีจ้า
มือใหม่
ไอ้บ้า
มือใหม่ มือใหม่หาเจ็ดมาเป็นยัง
สวัสดีค่ะน้องอ่างจ้า
น้องบุ๋มจ้า
มื่อนี้เด้อจ้าเฮาเฮาไปขึ้นภูมาบัดนี้เฮาเมื่อยเฮาสิมาอหย่างก็
อืม แก้เมื่อย
มาแก้เมื่อย
แก้เมื่อย
มาตกปลามาตกปลา
อันค่าแรงเฮาเนาะ
ค่าแรงเฮาเบิดไปกับการตกปลา
เฮาก็
มาเบิดมา
ทำการอันนี้กันเด้อจ้าโอ้
ได้ยินเสียงปะคะได้ยินปะ อยู่ไม่อยากฟัง
อัน บรรยากาศบ้านๆเนาะ โอ้บ่ได้แพนให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะว่าเฮาอยู่ริมสระ สระที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเฮ็ดให้
เขาแพนไว้ไหม
เดี๋ยวเด้อ
แพนกล้อง โอ้ยลืมแกยี่ห้อเพิ่นไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เฮา
<laughs> เออว่าเมื่อกี้เฮาก็โชว์เลยหงทองเฮาโอ้เพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์
เฮาลืมเลย
โอ้ยอยากแพน
เดี๋ยวเฮาเสื้อยี่ห้อกันเฮาเสื้อยี่ห้อเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเบอร์เอาไว้เบอร์
เออ เบอร์เบอร์จ้าจ้า
สมมติว่ามันเบอร์นะจ๊ะ
พูดนี้เบอร์เบอร์อย่าอย่าอย่าเห็นอย่าเห็น มือใหม่หาเทศเนาะ
หมดแล้ว
คุณน่ะ
แม่เอามาให้สีก่อนเอง
เสียงที่คุ้นเคยจ้าจ้าอ้าว
ข้าเจ้าแจกกบกล้าเอาหลายเลย นี่กินคอนเฟกนี่ ขนม
อ้าว
เจเลไลในกระเป๋า
ค่าแรงมื้อนี้เฮาก็บ่มีหยังหลาย มันเมื่อยเนาะ มันเมื่อยมันเมื่อยเอ้า
โฟนปลากินเบ็ดพ่อต้อไปแล้วนู่นน่ะ
กับแกล้มเฮากะ
กระตำหงเลยจ้ะอ่ะอันนี้ออก
รีวิวจังไดล่ะ เฮาต้องปิดหน้าเฮาว่ะ <laughs> รีวิวตรงนี้
นี่มันตำหงเออนี่เดมได้อยู่นี่เด้อจ้ะตำหง
เฮาต้องปิดหน้าเฮา
ความบึ๊บไปกินเลย
นั่นแหละจ้ะเอาตำ นี่แหละแนวเฮามักเฮาก็เฮ็ดแนวที่เฮามักพี่ล่ะเนาะ
ห้ามมากินแล้วเขาต้องเฮ็ด
โอ้ยปลาแม่ปลาปลาปลาเจ้าพี่น้องเด้อ
เอ้าแพนกล้องแพนกล้อง
ให้ซอยเบิ่ง
ปลาตัวใหญ่ขนาด
พี่น้องเอ้ยปลาปลาปลา มาเด้อมาเด้อปลาพี่น้อง
อ่าเนี่ยอันนี้น้องน้องคนนี้เพิ่นก็เป็นคนนั่นเจ้าของบ่อได้นี่
อืมเจ้าของบ่อจ้านี่เราเป็นเจ้าของบ่อ
น้ำมันขี้กระตือ
เฮาก็เฮ็ด
มาเข้ามาเข้ามากองมาสวัสดีท่านผู้ชมเร็ว
มาสวัสดีท่านผู้ชมนะ
มาเข้ามาสวัสดีท่านผู้ชมไอฟิว น้องเพิ่นซื้อว่าน้องไอฟิวจ้าเพิ่นเป็นเจ้าของบ่อปลาเขาโตได้ตัวใหญ่ได้แต่ว่าเพิ่นบ่ให้กินเพิ่นเอาเอาตัวนี้น้อยไปกินซะก่อน
เพิ่นว่าตัวใหญ่ไว้กินปีใหม่
กุ้งมันกับเหี่ยว
เขาสูบน้ำก่อน
เฮาก็เฮ็ดแนวที่เฮามัก
สูบน้ำจับปากคอ
อ่านมาสัมภาษณ์เนี่ยจ้าเร็วมาสัมภาษณ์เจ้าของบ่อด้วย
จับปากคอไง เอาไว้จับปากคอไง
เสียตัดออกหลายตอนเนี่ยบ่ผ่านเลย
หรือว่าปลาตะเพียนขี่
มันไม่สามารถแต่งให้ฉันไม่เห็นสิวได้หรอ
มามีกับ มามีกับบอกไหวเด้
อันบ่ได้เป็นเมียฝรั่งเด้อ
นั่งตอบได้
แดด แดดมันบ่ทันได้ตกพี่น้อง
ปลาคอเอาไว้กิน
แซ่บขนาดพี่น้อง ถ้าสดๆเก็บมาจากสวนหลังบ้าน
อย่าเอาอย่าเพิ่งเอาปลาคอ
อ้าพากันเหี่ยวไปแล้ว
ปลาคอไว้กิน
ผักสด
ถ้าสดๆอย่างว่าคือเหี่ยววะ
ผักสดที่ยกขึ้นมา
อย่าเพิ่ง
อันมันสดอยู่เด้อจ้ะ
แต่มันเหี่ยว
อันข้าจะไปหาแนวมาแก่นะ
ข้าไปหาแนวมากลับมาพักเหี่ยวไปเลย
อ๋อ
ฟังเสียงก่อนฟังเสียงก่อนดิโอ้ยทำบัตรติดไม้ลืมติดไม้
อืมกินข้ามกินผักคำหนึ่งกะยกกะ
เอาที่รีบเอาลง YouTube เลยบ่
แม่น
นั่ง
แล้วตั้งชื่อว่าอีหยังจ้ะ
บุมบิมออนไลน์
บุ๋มพาทัว
เออบุมพาทัวร์
อู้พี่น้อง
พาทัว
เอากุ้งมากินนะตกปลาจะกินกุ้ง
ตกปลาพี่น้องเอ้ยบ่แม่นมีแต่ปลาเด้อพี่น้องกุ้งก็มี
ในบ่อนี้เรามีกุ้งด้วยนะคะ
ว่าแม่ไปชื่ออยู่ตลาด
<laughs>
โกหก
เอา อย่าว่าจังสิแล้วพิมพ์สิตัดออกได้คำว่าโกหกนั่นจะได้แค่ว่าไปซื้ออยู่ตลาด คักขนาดพี่น้อง
ใจแต่ว่าไปชื่ออยู่ตลาดหรือว่ากระโดดลงไปจับในบ่อกับว่าหู
เอาข้าวปูนทำใส่
นาคนที่
นี่เด้นี่เด้
โอ้บอ
นาคนที่ถือว่าตอนที่ลงไปในหน้าแหละ
เสียมาห่อนี่เอาข้าวปูนเบิด
โอ้ยแซ่บแห้งพี่น้องเลย
มันบ่สูง
อือหือ
หืมลูกกระเที่ยวแต่ยิงปืนสเตนใส่ได้จ้ะพี่น้อง
ยิงปืนเด็ก
โอ้โอตา
อย่าเอาตาผมเด้อย่าเอาตาผมเด้ผมแจ้งตำรวจเด้อ
เออสิโว้ยจนจะขามฟังพี่น้อง
ตาผมทั้งสี่เลย
โอ้ยคักคัก แนวกินก็จะอึดกินจนสิเบิดแล้ว
บ้าหรือว่ามันตอดบ่ ตอดบ่
คอนเฟลกเราก็มีเหล้ายาปลาปิ้งเรา
นี่กูยางพี่น้อง
เหรอ
ก็ครบ
เบิดแล้วล่ะค่าแรง
ค่าแรงขึ้นภูบัลละจ้า
ปลาแดกกุ้งเนี่ย กุ้ง
แสงมันแจ่มมาก
อีกุ้งเอา
ให้กินเด้บ่ให้ไปตกปลาเด้
ตก
อืมได้ปลามาตัวหนึ่งเดี๋ยวกำลังเฮ็ด กำลังเฮ็ดอยู่
ตัวใหญ่เลยพี่นอน
ตัวใหญ่บ่
ไง
ใส่หยังตึก
จำหามือดิ
ห้านิ้ว
ห้านิ้ว
หานิ้วลืมแหม จำหานิ้ว
มันคือเสาของมัน
มันบ่ไกล
บ่ไกล
มันบ่หนักเนาะทุนมันบ่หนัก โอ้
มันหัก
โอ้ย นั่งหรือไม่จะได้หายหัวด้วย
ปู่ซื้อเบนให้คนละหลังกับน้อง บ่ใส่
เอา โตมาโตมาเนี่ย
โตยัง
ถ้ารู้มันให้นะ
กระปูบอกให้เก็บไว้เพราะแหกมาจังเอามาต้องจังเอาไปฉีด
อืม เออ
ยิ้มรอๆดูคนผู้หายหัน
เออ
เอาไหม ถ้ารอๆเอาขาขางหนึ่งพาดทึ่งๆนี่พาดทึ่งเขาเออ
มันรายการได้ฟิล มันจะเกินนะนะ
แก้ว
เอาเดินหนึ่งสอง
แก้ว
เมื่อบังหน้าของ
รู้ว่าบัง
น่ะฉันถ่ายรูปงามอยู่ดิคุณน่ะเออรูปนี้แจ่มเลย
เออส่งให้ฉันนะ
ได้
บอมีเน็ต <laughs> เอ้ย
เออ
เอาลืม
ได้เบิ้งแน่
กูก็พยายามมองกล้อง
เบิ้งแน่
นู่นน้ำพี่บุ๋ม
รอบอ
แก้ว
ถ่ายพี่อุ้มเป็นสีดูก็ไม่อ่างหันถ่ายเป็นสีดู เจ็ดเอา
ถ่ายตอนแม่กินนะ
ชิปเดียวชิปต่อฮีโมสองโหใส่ไข่สองโห
อีหยังสองห่อสามห่อให้มันขึ้นสีเหลืองเด้อจังถ่ายเด้อ
โอเค คือสีเหลืองแล้ว ไทยเลย ไทยเลย ยังไทยอีกว่ะ
อืม
ไทยอีกจุภาพเรื่องบ่
โอเคอ่ะอีทายนะ
เอามาดูดู โอ้โอ้พี่น้องตัวใหญ่ โอ้
What the fuck?
โอ้ได้โอเคอยู่
โซ่โซ่ถ่ายเลยอย่าเพิ่งถ่ายกันฟอนฟิวมาโทรศัพท์
อ่ะพี่บุ๋มนาท่าท่าน
มันจะเร็ว
เดี๋ยวพอตอยเพิ่งให้พี่บุ๋มถ่ายก่อน
What the fuck?
นี่ล่ะ ต่อจับเสือกขึ้นมาเห็นไหมทูเออ อันนะทูเซ เดี๋ยวเด้อ
อร่อยมากเลย
พุ่นน่ะหน้าชัดหลังเบอร์เนาะ
เออเลิศเลิศเลิศส่งมา ตอนที่มีเน็ต
พุ่นเลย
แล้วมันเด้ง
นี่ AirDrop มีเพื่อน
เออแล้วก็ส่งเอสอีหยังวะงงมาก
พี่น้องเอ้ย
ชัดตอบเถอะ
ว่าเอาสองคนถึงที่แตกกันเดียวเลย เขาจะไปเบิ่งป่า
เออ
เอาพี่น้องวิธีการกินอีสานของเฮาเด้อ
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินการกินชืบ
เออได้แดก
น่ะ
นี่แล้วก็ ใส่น้ำจุ้มลงไปครับน้ำจุ้ม
อาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
เออจิ้มน้ำจุ้มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
ฮาเวลิโอชิต
จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม
อาชีฮาเวลิโอวะนี่
ก็ถ่ายวิดีโอ
ถ้าอยู่
เอาเอาเราตั้งชื่อว่าอย่างนะ
บุมมาทั่ว เอาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้จะกินแบบ
อืม
บุมพาทู
จริงจังเด้อ พาทัวร์ เอาโบกมือแน่
บัดดี้
ชื่ออะไรครับ
ฟิว
ฟิลหยังฟิลลิ่งบ่
ฟิลลี่
เด็กชาย
เด็กชาย นัชนนท์มาลา เด้อ
อืม
เรา